สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ไอ้ดาบนี้อีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> ซึ่งผมก็ได้ไปซุ่มฟาร์มมาแล้วนะครับ แล้วก็ดาบของผมตอนนี้นะครับ มี damage อยู่ที่ 810 damage นะครับทุกคนซึ่งมันก็แบบตอนแรกมันก็ดีอะเนาะดาบ 2,700 อะแพงมากอะ <laughs> แต่มันยังดีไม่สุด ซึ่งผมได้ปลดล็อกด่านที่ 4 แล้วนะครับทุกคนด่านที่ 4 ก็คือด่านนี้เลยนะครับ เป็นด่านน้ำแข็ง ซึ่งมีของมาขายใหม่ เป็นดาบแบบนี้เลยครับทุกคน ที่เราซื้อตอนนู้นนะครับทุกคน 800 damage <laughs> แต่ถ้าจะซื้อตอนนี้ 15,888 damage ทุกคน oh my god เยอะกว่ากี่เท่าวะเนี่ยนับ 1 2 3ไม่โอ้โหเยอะจัดจาก 800 นะครับทุกคนขึ้นมาเป็น 15,000 แล้วดาบใน map ของมันนะครับทุกคน 3,200 เองอะถ้าซื้อในราคา 399 Robux มันทำไมมันแพงอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวมาดูดาบของผมนะครับเนี่ย ถ้าเราเอาดาบเนี่ยมาตีในดันนี้เราจะได้กี่ wave ผมบอกเลยนะครับว่าน้อยมาก แล้วก็มีด่านที่มันเป็นคุกเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลง มาดูนะครับว่าผมจะตีได้เท่าไหร่ damage ดูดิ ตี 2,000 1,000 นะครับ เดี๋ยวตีหลายทีมากอะกว่าจะตายอะเลือดมอนคือแบบเยอะมากอะเท่าไหร่วะ 12,000 ถ้าเราได้ดาบ 15,000 มาทุกคนจะคิดยังไงแล้ว โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยอะดูดิดูผมจะตุยแล้วว่ะ <laughs> คือแบบมันตีแบบ oh my god <laughs> ตีได้กากมากเลยอะดาบนี้คือแบบเป็นดาบเทพทูสำหรับต้นๆเนาะแต่ว่าปลายๆแล้วเราต้องการดาบอันนั้นจริงๆว่าตาย ตายตายตายเอ้ายังไม่ตายอีกลูกโอเค ซึ่งเราจะมาซื้อดาบอันนี้กันเลย โอ้โห เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ถ้าใครนะครับทุกคนอยากสนับสนุนนะครับ ก็ซื้อเสื้อผ้าของผมเลยนะครับ ก็ตังค์ที่เติมเนี่ยก็จะเป็นตังค์ที่แปลว่ามาจากการขายเสื้อผ้านะครับ ก็จะทำเสื้อผ้าใหม่มาขายนะครับ ทุกคนแล้วก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นลายอีกลายหนึ่งนะที่ผมใช้อยู่เป็นลายของผมเอง ซึ่งเราจะมาซื้อเลยนะครับ โอ้โห 2,800 Robux โอ้โห โอ้เธอเจ็บจี๊สซึ่งผมจะซื้อดาบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ผมจะซื้ออันนี้ด้วย เห็นเขาบอกว่ามันดีมากเลยอ่ะไอตัวเนี้ยเนี่ย summon เนี่ยคือมันตีดูดเลือดได้ด้วยอ่ะทุกคน 1% ใช่ปะไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ตีดูดเลือดได้ด้วยอ่ะโคตรดี แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นะตอนเนี้ยคือน่าจะเล่นได้พรุ่งนี้นะทุกคนเนี่ยไอ18,000เนี่ยมันจะเป็นตัวไททันเนาะอันเนี้ย ก็ตัวใหญ่ดี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จัดไปเลยแล้วกัน โอ้โห ตังไปหมดแล้ว โอ้โห โอ้ซื้อดีไหมวะเนี่ยหรือเราจะเลิกทำคลิปนี้เลยวะทุกคน มันแพงมากเลยเลยเว้ยแต่เราก็ซื้อไปเลย โอ้โห ถ้าเราจะซื้อดาบวันนี้นะครับเราต้องเสีย 1,700 Robux นะครับทุกคนซึ่งเราทำเป็น2ดาวได้แต่ไม่เอาแม่งแพง <laughs> ผมไม่เอาแล้วอ่ะ ผมมีเกมมาแนะนำนะครับทุกคนเกม Honkai Star Rail นะครับทุกคนซึ่งเป็นเกมฟรีนะครับแนว RPG แฟนตาซีลุยกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ย จากค่าย HoYoverse ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกับเกม Genshin Impact นะครับทุกคนเปิดประสบการณ์เกม Turn Based แบบใหม่เล่นง่ายระบบเบื้องต้นต่างๆมีอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนเกมนี้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเช่นตามหาสมบัติไขปริศนาอะไรพวกนี้นะครับมีตัวละครให้เลือกมากกว่า30ตัวโห โคตรเยอะ และแต่ละตัวนะครับมีเรื่องราวเฉพาะตัวด้วยนะครับทุกคนสามารถเล่นได้ทั้ง PC และโทรศัพท์และเกมเพิ่งประกาศว่าจะให้บริการบน PlayStation 5 ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 นะครับทุกคนใน PlayStation ก็เล่นได้อ่ะโอ้โหเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มอ่ะแล้วก็มีแผนที่ใหม่นะครับทุกคน2แผนที่มี Alchemy Commission แล้วก็ Scale Gore Waterscape นะครับแล้วก็มีกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกสนุกและกิจกรรม login 7 วันนะครับทุกคนเราจะได้รับ Star Rail Special Pass ฟรีอีก 10 ใบนะครับทุกคนแล้วก็มีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยชื่อว่าคาฟสกาตัวละครนี้นะครับทุกคนใช้ดาบคาตานะและก็ปืนโอ้โหใช้2อย่างเลยเหรอหลังจากเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับโจมตีตัวคาฟกาเราก็จะโจมตีไปด้วยนะครับทุกคน แล้วท่าไม้ตายของเธอนะครับจะสร้าง damage สายฟ้าให้แก่ศัตรูด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีโค้ด50 Stellar Jade ให้ทุกคนเลยนะครับโค้ดก็ตามนี้เลย ถ้าใครอยากเล่น Honkai Star Rail นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับทั้ง PC แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับทุกคนหรือว่าโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคน <laughs> แล้วผมก็จะมาซื้อตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยโอ้โหแล้ว Robux ผมก็เหลืออยู่400 เหลืออยู่400เลยล่ะโอ้ my goodness โอ้โหเปลืองตังค์ไว้เนี่ยไม่น่าซื้อเลยแล้วถ้าเราซื้อดาบนะมันก็จะได้นี้มาด้วยเนี่ยมันจะบวก attack speed แล้วครับแล้วก็ดูดเลือดผมใส่เลยละกัน แล้วผมก็ใส่ตัวนี้นะผมยังไม่ซื้อแบบ2ตัวนะซื้อตัวเดียวโอ้โห ดาบ 15,000 ผมได้มาแล้วโอ้ my god ดูความแบบเท่ของผมใช่แล้วเราต้องไป enchant นะทุกคนผมอยากได้ critical ผมเก็บเพชรมาแล้ว364ล้านเพชรนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาตีอันนี้เลยผมอยากได้ critical 6ซึ่งเขาก็มีเยอะเลยนะครับตรงเนี้ย <laughs> ตี enchant enchant 92B enchant 92B ทุกคนผมไปแล้วเด้อไม่ละแพงจังอ่ะโอ้โหไอเราก็นึกว่านิดเดียวโอ้ my god โอเคมาดูนะครับว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้เยอะหรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้เนาะเราแบบ wave 2 wave 3แล้วก็จะตุยแล้วอ่ะมาดูนะว่า wave นี้จะเท่าไหร่แล้วอย่างนะครับมัน rebirth เลยแล้วด้วยเดี๋ยวผมไป rebirth เลยแล้วกันก่อนจะ rebirth ขอตีก่อนแล้วกันนะมามอนตัวแรกปั๊บ <laughs> โอ้โห ผมชอบ <laughs> สนุกกูแล้วโอ้ทุกคนดูดิดูดเลือด300นะครับ โอ้โห โอ้ my god <laughs> คือผมแบบตีแบบชิลมากเลยนะเว้ยทุกคนดูดิดูดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ rebirth เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอตี wave นี้ก่อนถ้า rebirth นะครับเราก็จะเป็น rebirth 37 rebirth นะมาดูนะครับถ้าเราตีไอ้พวกเนี้ยเราจะ เวลจะขึ้นโอ้โหดูดิขึ้นเต็มหน้าจอ <laughs> โอ้ my god เต็มหน้าจอผมอัพเลือดอัพเลือดอัพเลือดเลยดีกว่านะครับทุกคนนะตอนนี้เลือดเรามี 17,000 แล้วนะทุกคนต่อไปผมอัพ speed ดีกว่าแบบ critical หรืออะไรเงี้ยผมไม่จำเป็นแล้วว่ะจริงๆ <laughs> ผมจะไป wave เท่าไหร่โอเควันนี้ผมจะไป wave 200ทุกคนดูเลยละกันว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับผมว่าถึงอยู่แล้วมันไหวชิวใช่ปะ คือเกมนี้นะครับทุกคนมันก็จะเป็น wave เป็น wave ไปนะครับทุกคนก็ wave 150ถึง200เนี่ยนะครับจะอยู่โลก4นะครับทุกคนส่วน1ถึง50จะอยู่โลก1นะครับก็ไปดู EP แรกได้นะครับทุกคนเราเติมไป 2,000 โอ้โห ทำไมเราเติมเยอะจังวะ เฮ้ยมันจะโดนตี
A few moments later.
Wave 195เลยนะครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่า easy มากเลยอ่ะตีดูดเลือดด้วยอ่ะโอ้โหนี่สินะเทพทูจริงๆนี่แหละคือ feel ของเทพทูนะครับทุกคนเนี่ย โคตรเท่ไม่ใช่ไอ EP เลขโอ้ EP เลขแม่งควรจะผ่านแต่ละอันแต่มันก็ผ่านง่ายอยู่แบบว่าเราก็ไม่เคยเล่นอันดาบอันแรกเนาะแต่ดาบเนี่ยมันคือแบบ oh my goodness ดูดิเราเจอ top 200แล้วอะทุกคน <laughs> เฮ้ยคือวันนี้ทั้งวันเว้ยทุกคนคือผมยังไม่ได้เติมหรืออะไรนะ คือแบบผมแบบกว่าจะผ่านได้แบบ AFK แบบเป็นวันอะดูตอนนี้สิทุกคนโอ้ my god wave 199แบบ easy อะเลือดไม่ลดด้วยโอ้โหลดนิดเดียวเนี่ยว่ะเฮ้ยถือว่าไม่ลดเลยโอเค มัน easy มากเลยอ่ะไม่รู้บอสมันโหดป่ะนะทุกคนเดี๋ยวผมขอแบบเลี้ยง wave ก่อน <laughs> ไม่รู้บอสโหดหรือเปล่าโอเคใส่ไปปะเฮ้ยบอสไม่โหดหรอกนะ <laughs> บอสจะตายอะดิจะตาย <laughs> มัน easy จังวะ มัน easy เกินไปหรือเปล่า แม่งดาบแม่งโคตร OP อะทุกคนดาบมัน OP เกินไปอะโอเค แล้วเราได้ไอ accessory อันนี้มาใหม่นะครับทุกคนก็คือ attack speed นะครับ แล้วก็ critical ไม่เอานะครับผมจะเอาอันนี้นะครับของเทปทูโอ้โห แล้วเรา rebirth ได้เลย เฮ้ย rebirth แบบ easy อ่ะผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้โลกต่อไปเนี่ย เหมือนเขาจะอัปเดตมาใหม่นะครับโอ้โห500เอ้ามี500พอดีเลย <laughs> กูไปเลยล่ะกัน โอ้โหโลกนี้นะครับทุกคนผมเล่นมาประมาณ3วันเกมนี้3วันนับตั้งแต่วันแรกถ่ายไอ้ที่แบบว่าเติมไปนะครับ EP แรกวันที่2ก็คือเมื่อวานผมเล่นฟาร์มไปนะครับพอรู้เรื่องส่วนวันนี้วันที่3ประมาณ3วัน4วันนี่แหละผมมาโลกที่5 โอ้ my god ดูดิทุกคนเห็นไหม damage 12,000 นะครับ399 Robux นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะโหดหรือเปล่าผมอยาก rebirth มากเลยอะ rebirth ก่อนเลยแล้วกันมาดูได้ว่ามันจะโหดหรือเปล่าไอ้โลกเนี้ย โอ้ยมันก็โหดอยู่นะทำไปเล่นไป โหดอยู่เหรอโหดอยู่แปลว่าไม่โหดไงล่ะน้องมาให้หมดเลยมาให้หมดเลยเฮ้ยสิแต่มันก็ตีเราเข้าอยู่นะเราไปเล่นไปเพราะว่าเลือดเราไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่นะครับทุกคนเลือดเรา19,000เองอ่ะผมว่าต้องไปลงคุกที่แบบว่ามันจะได้ของดีด้วยเดี๋ยวผมขอลงตรงนี้ก่อนถ้าสุดตรงไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกัน
A few moments later.
เฮ้ยตอนนี้ผม rebirth ไป <laughs> แต่ว่าอยู่ที่ wave 117ทุกคนว่ามันจะตีผมทีเดียวแตกป่าวะมันก็น่าลองอยู่นะ ถ้ามันตีผมทีเดียวแตกเดี๋ยวก็จบเลยนะมันจะเฮ้ยมันจะโอ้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 ตีดุ <laughs> ไม่น่าห้าวเลย โอ้ไม่น่าไป rebirth เลยผมลืมโอเคประมาณนี้ละกันเนาะในอันนาดใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเก็บเวลแป๊บเดี๋ยวเราจะไปลงคุกกันไปเจอกันหน้าคุกเลยโอเคนะครับทุกคนเราก็มาหน้าคุกแล้วนะครับทุกคนก็ของในคุกนะครับก็จะมีขายตามนี้เลยนะเราต้องไปลงนะครับไอ Stardust นี่นะครับทุกคนสีม่วงเนี่ยเราต้องไปลงดันนะครับทุกคนซึ่งผมลงได้แค่ประมาณ27 wave เองมั้งโคตรน้อยเนี่ยซึ่งผมก็อยากได้อะไรพวกนี้นะถ้าเป็นอันนี้นะครับทุกคนก็จะมี Attack นะครับแล้วก็บวกเลือดนะครับทุกคนดูดิบวกเลือด10บวก Attack 10อะไรเงี้ยคือแบบมันดีมากแล้วก็มันก็มีตาม week เลยนะครับว่ามีอะไรมาขายบ้างนะครับทุกคนโอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะไปลงให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนผมอยากได้ Legendary ไอ้พวกนี้มากเลยอะ <laughs> แล้วก็มันมีดาบ wave 50นี่นะครับทุกคน damage 4,700 โอ้ยได้ 4,700เองโล <laughs> ซึ่งถ้าเราลงเสร็จใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอามาแลกตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันซ้ายนี่นะครับทุกคนกุญแจนี่ก็จะเป็นแบบว่าได้เท่าไหนเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นทางขวานี่ก็คือมันจะคูณ2 ผมเคยลงได้แค่27 wave มาดูนะครับว่าเราจะลงได้กี่ wave กันนะครับวันนี้ฮ่า นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบเหมือนหน้าดันเลยอะไรอย่างงี้เลยผมว่ามันสนุกดีนะไอเกมเนี้ยจริงๆนะ <laughs> สนุกดีโอ้โหเทพทูโอ้ย wave แรกๆก็ easy ดูดิทุกคนโอ้โหมัน easy อยู่แล้วนะครับอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมตัดไป wave ประมาณ20เลยแล้วกันอันนี้มัน easy เกินไป
A few moments later.
โอเค wave ที่20นะครับทุกคนอะ ฮะ อะไรอ่ะเอ้าตีบอสทีเดียวตายเลยเฮ้ย เอ้า ไอ้เราก็นึกว่าจะตึงหรืออะไรแม่งออกมาปุ๊บตายเลยอะไรวะมันง่ายเกินไปหรือเปล่าคือผมไปสุดแค่ wave 27นะครับทุกคนตอนนี้22แบบสบายมากเลยเห็นนะ <laughs> ตอนแรกอ่ะผมแบบ21 22คือแบบโอ้โหก็อักเลือดอ่ะคือแบบวิ่งวนเลยนะทุกคนโอ้โหแต่ตอนนี้ผมยืนนิ่งแล้วแบบอ้ายจิบชาแบบชิวๆได้เลยแล้วตอนนี้นะครับทุกคน Stardust ของเรานะครับมี 1,400 นะครับทุกคนมาดูนะครับว่าผมจะไป wave ไหนแบบไปถึง wave ไหนแต่ว่า top เซิร์ฟแบบเข้าไปถึง wave ประมาณ100กว่านะครับทุกคน wave 50หรืออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะไปถึง wave ไหนได้นะครับน่าจะประมาณ50หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ยังบอกแล้วอ่ะแบบชิวๆเลยอ่ะคือผมไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยทุกคนคือแบบยืนอยู่เฉยๆแล้วกดแบบคลิกเมาส์แบบเฉยๆอ่ะทุกคนเฮ้ย <laughs> มันจะชิวเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยมันชิวเกินไปอ่ะโอ้โหตอนนี้เลยสถิติเดิมผมไปละเป็น wave 28ละ <laughs> โอ้ยชอบจริงๆ <laughs> การเสียเงินน่ะถ้ามันเสียเงินแล้วมันแบบรู้สึกดีอย่างงี้ก็ยอมเสีย <laughs> แล้วทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับทุกคนเนี่ยอโนออร่าอะไรพวกนี้นะครับทุกคนมันคือไออันที่แบบสุ่มนะครับทุกคนเราอาจจะได้ของที่ดีเลยไอที่เห็นไหมใต้ตีนสีม่วงๆอันนี้คือผมสุ่มได้สีม่วงๆมานะครับแต่ถ้าเราได้ดีเราจะได้สีแบบ legend เลยอ่ะแต่น่าจะยากแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> เรามาดูบอสด่านที่ wave 40นะครับเอ้ยมันก็ล่ามานี่น้องเฮ้ย อ่อนจังเลย <laughs> เฮ้ยชอบชอบว่ะผมชอบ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  <laughs> ชอบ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 ผมเป็นบ้าไปแล้วด่านนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นแบบว่ามันจะมีไอ้ที่ฮิวมันอยู่นะครับเนี่ยนะมันจะมีที่ฮิวคือเราต้องไปตีฮิวก่อนเนาะแล้วเราก็ค่อยมาตีไอ้พวกนี้นะครับ เลือดไม่ลดเลยเยอะ โอเคตอนนี้ wave 49ครับแล้วก็ wave 50ผมบอกเลยนะครับว่ามอนมันเยอะมากๆเลยนะทุกคนแต่ไม่รวมไอ้นี่นะเฮ้ยทำไมมันตียากจังเฮ้ยผมว่าผมเริ่มตียากละนี่แหละที่เขาไม่ค่อยผ่านกันแบบอันเนี้ย โหขนาด wave 50แล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมยังตีชิวอยู่เลยอ่ะทำไมมันตีนี้ยากจังอ่ะเหมือนมันจะมีร่างสองเลยป่ะถ้าผมจะไม่ผิดไอตัวเนี้ยจริงๆเลยผมพูดอ่ะไม่มีเหรอ <laughs> อ๋อก็นึกว่ามีดูทุกคนดูนะดูความแบบว่าโอ้ยไอ้นี่คือมันตีแรงนะครับทุกคนตีแรงมากดูดิดูดิดูดิดูโอ้โหโอ้โหจะสองอันโอ้โห บ้าสิผมบอกแล้วมาคงเท่ ของเท่เลยทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เรา wave 50แล้วนะครับเราสามารถแลกได้นะเราจะแลกทางซ้ายหรือทางขวาถ้าเราทางขวานะครับเราได้ Stardust 7,400ข้อคูณ2มาเลยเอาสิครับรออะไรล่อนี่นะครับทุกคนนะถ้าอยากได้สีแดงอ่ะเดี๋ยวขอสีแดงได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ย regen มาไอ้6% regen มาเฉยเฮ้ยเลย regen มาอีกอันนึงเฮ้ยเอ้าไม่มีสีแดงให้โอ้เศร้าอ่ะซึ่งถ้าเราได้มาแล้วนะครับทุกคนเราต้องมาตรงนี้เลยนะเนี่ยมันแบบว่า Attack 10% นะครับอันนี้เฮ้ย Attack 10% 2อันเลยเหรอ เฮ้ย Attack 10% 10% อ่ะ10% อ่ะ <laughs> สองอันเลยซึ่งมันอัปเกรดเลเวลได้นะครับทุกคนนี่แบบนี้เลยนะ มันอัปเกรดได้มันอัปเกรดได้ อันนี้คือเป็นเลเวล3แล้วเฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะทุกคนจริงแล้วตอนนี้นะครับ Stardust ของเรานะครับมี 10,000 เดี๋ยวเราไปเวล50ได้แล้วเราปลดล็อกดาบอันนี้แล้วนะครับทุกคนถ้าเราตีดาวเยอะๆผมว่ามันน่าจะแรงแน่ๆเลย แต่ attack ไอ้10%นี้เราได้มาละปะทุกคนแต่อันเนี้ยก็น่าสนใจนะแต่มันแสนกว่าเลยอ่ะมันฮิว2%นะครับ4วิอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่เรามีของเทพทูแล้วโอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครอยากเห็น map นี้อีกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับทุกคนไปก่อนนะครับลาทุกคนนะครับจุ๊บๆ <laughs>